สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการอัปเกรดคลิกเสียงปลาลากและลูกปืนแต่งรอกเซรามิก ของรอกรุ่น Zlion sv tw ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะทดสอบก่อนการติดตั้งนะคะ รุ่นนี้จะมีคลิกเสียงเดิมอยู่ในตัวแล้ว แต่เสียงค่อนข้างเบา พร้อมแล้วเราจะมาติดตั้งกันเลยค่ะ